สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์ค่ะ
สวัสดีครับพบกันส่งท้ายสัปดาห์นะวันนี้ศุกร์13แน่นอนคงไม่ใช่ศุกร์หรรษานะครับเพราะว่าสถานการณ์แวดล้อมไม่ได้เอื้อที่จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยดีกลับขึ้นไป
ค่ะ
เมื่อวันพุธเราก็ทิ้งท้ายไปเกือบสุดจุดนะฮะถอยหลังมาปิดที่
ค่ะ
1,532 เมื่อคืนดาวโจนส์บวก14ครับน้ำมันลดลงไปหน่อย
2ค่ะ
แต่ว่าตัวเลข ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้สร้างสถิติใหม่นะครับ 23,000 ราย
3,000
นะฮะแล้วก็ผู้เสียชีวิตต่ำกว่า200นะครับแต่ก็เฉียด200ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่กดดันตลาดหุ้นกดดันเศรษฐกิจ
ค่ะ
และก็วัคซีนที่เราคิดว่าเป็นตัวช่วยสำคัญ ก็ยังไม่มานะครับก็ปิดกระปอยอย่างเมื่อวานนี้ที่เพชรบูรณ์มั้ง ก็โอ้โห
ค่ะ
คนไปรอนะฮะฉีดวัคซีนเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ฉีดทุกคนนะฮะไม่เพียงพอ
ค่ะ
หลายจังหวัดนะครับตอนนี้ ใครจะฉีดวัคซีนบัคคนจะล้นหลามเลย แล้วก็ยังไม่เพียงพอถ้าเราวัคซีนมาช้า จะทำให้ บาดแผลทางเศรษฐกิจเนี่ยมันลึกมากขึ้น และใช้เวลาฟื้นฟูนาน นะส่วน วันนี้ก็คงจะ ถ้าดูจากเพื่อนบ้านย่านเอเชียนะฮะไม่ได้ชี้นำเลยเพราะว่าเพื่อนบ้านย่านเอเชียบวกลบค่ากันในกรอบที่แคบมาก
ค่ะ
เราเองก็คงจะอยู่ในสภาพเดียวกันนะครับอาจจะมีโอกาสซึมลงด้วย และถ้าเขียวๆมา ขายนะครับ ยังย้ำอยู่ เห็นแสงสีเขียวมาเนี่ยเป็นไฟเขียวให้เราขายนะครับ
ค่ะ
เป็นสัญญาณเตือนเราควรขายนะเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยคงไปไหนไม่ได้ไกลและมีแนวโน้มที่จะถอยลงไป อาจจะถอยลงไปแถวระดับ 1,500 จุดนะเพราะว่าสถานการณ์โควิดไม่จบง่าย ตัวเลขเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะสูงกว่านี้ยังไม่นิวไฮ ยังไม่ถึงไม่ผ่านจุดที่เลวร้ายสุดไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่ได้ที่คงจะสร้างสีสันตอนนี้ก็เป็นกลุ่มกราฟนะฮะ ไม่ใช่กราฟตัวเดียวนะครับก็จะรวมไปถึง
ค่ะ
Intouch
พ่วง InTouch แอดวานซ์ด้วยค่ะ
Advance แถมด้วยไทยคมอีกหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นกลุ่มที่แบบ นักลงทุน วิเคราะห์นักวิเคราะห์นะฮะ ก็กลับมาเชียร์
ค่ะ
ทั้งกลุ่มเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เชียร์กันจนท้อนะต้นปี
อืม
เห็นไหมแอดวานซ์น่ะนักวิเคราะห์ที่คุยในรายการเราก็มักจะเชียร์นะแอดวานซ์แอดวานซ์แอดวานซ์
ค่ะ อืม
เชียร์ยังไงก็เชียร์ไม่ขึ้นครับ ท่านต้มเตี้ยมอยู่170 บาทนะ พอกราฟเข้ามา ทำ tender offer เท่านั้นน่ะ เนี่ยวิ่งยังไม่หยุดเลยนะสร้างจุดสูงสุดใหม่นะครับเมื่อวันพุธนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้ใครมีไว้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อย
ค่ะ
เมื่อวันพุธเนี่ยลงไม่ให้ตั้งตัวนะเฉลี่ยประมาณ 5% คือกลุ่มนอนแบงก์ก็พุ่งไปทั้งแบงก์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านอกจากจะมีข่าวเรื่องค่าธรรมเนียมใช่ไหมในการทวงหนี้ที่เขาจะกำหนดว่าไม่เกิน50
ค่ะ การ
บาทไม่เกิน100 บาทในการผิดนัดครั้งที่2และลงพื้นที่ไปติดตามหนี้ไม่เกิน400
อืม ค่ะ
บาทคือไม่ให้ฉวยโอกาสนะไม่ให้ซ้ำเติมลูกหนี้นอกจากนั้นเนี่ยนะธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ยังจะมีมาตรการนะครับ ที่จะให้แบงก์ช่วยเหลือลูกหนี้ และไม่เกิดปัญหา ก็คือว่า จะให้ปรับโครงสร้างหนี้ลูกหนี้ใหม่เพราะตอนนี้อยู่บางที่ก็อยู่ในช่วงของการอะไร ยืดระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปใช่ไหมฮะ แต่ถึงเวลาเนี่ย
พักหนี้ระยะสั้นค่ะ
ครับแต่ถึงเวลาแล้วมันก็แก้ไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ไม่ได้มีใครที่มีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้ลดลงหรือไม่มีรายได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่แก้ปัญหาเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาทั้งลูกหนี้ทั้งสถาบันการเงินด้วยก็เลยอาจจะมีการแบบแฮร์คัทปรับโครงสร้างหนี้ขยายเวลาลดดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นมาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะประกาศ ใช้
ค่ะ
ซึ่ง แน่นอน มันส่งผลกระทบต่อรายได้ ของธนาคาร ก็เลยบอกว่าก็ยังเป็นกลุ่มที่แบบใครมีไว้ ก็ทำใจไว้หน่อย ว่าเป็นช่วงขาลงของกลุ่มแบงก์และนอนแบงก์ นอนแบงก์นี่กำลังจะลงไปถึงสู่ราคาต้นปีนะครับ ขึ้นกันมาในก่อนหน้านี้กลุ่มนอนแบงก์ใช่ไหมฮะ คึกกันอยู่พักหนึ่งนะ มาทั้งอีออนมาทั้ง
ค่ะ
MTC เมืองไทย
อืม
ศรีสวัสดิ์แล้วติดล้อขึ้นมาอีกก็เอาคึกคักตอนนี้ก็ไปกันทั้งกลุ่มแล้วครับ
ศรีสวัสดิ์
แล้ววันนี้จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวก็ เปิดมาก็
มาตามต่อค่ะ
รู้สถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยดีนะกลุ่มนี้ยังเป็นแนวโน้มที่จะลงต่อเอาละไปดูข่าวกัน
ค่ะนอกจากนี้นะคะมาดูนิดนึงเรื่องของภาพรวมของสถานการณ์การแพร่ระบาดที่คุณสุนันท์บอกว่ายังไม่พีคนะคะเพราะฉะนั้นในภาคเอกชนเนี่ยเขาก็เริ่มมีการประเมินแล้วว่าถ้าหากว่าล็อกดาวน์ที่ไม่ได้สิ้นสุดแค่ 31 สิงหาคมที่ทางสบคประกาศออกมาและถ้ามีการขยายระยะเวลาล็อกดาวน์ต่อไปจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยความเสียหายทางระบบเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะในส่วนของประธานกรรมการหอการค้าไทยและก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณสนั่นอังอุบลกุลเนี่ยค่ะบอกว่าเรื่องของมาตรการต่างๆเนี่ยนะคะในการเติมเงินให้กับประชาชนเพื่อเยียวยาผลกระทบที่เกิดจากการล็อกดาวน์เป็นสิ่งที่จำเป็นที่รัฐบาลต้องทำเพื่อเป็นการชดเชยกำลังซื้อที่หายไปจากระบบในช่วงของการล็อกดาวน์นะคะแล้วก็มองว่าเม็ดเงินยังไม่มากพอที่จะเพิ่มกำลังซื้อใหม่ซึ่งรัฐบาลอาจจะต้องพิจารณาแนวทางการเยียวยาเพิ่มเติมนะคะเช่นมาตรการรักษาระดับการจ้างงานมาตรการให้เงินช่วยเหลือสำหรับภาคธุรกิจมาตรการลดค่าใช้จ่ายสำหรับประชาชนและภาคธุรกิจค่ะและจากการประเมินของหอการค้าไทยนะคะการล็อกดาวน์ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ทำให้มีความเสียหายเนี่ยประมาณ 5-8 แสนล้านบาทแล้ว และจนสิ้นสุดเดือนสิงหาคมความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นไปที่ 800,000 ถึง 1 ล้านล้านบาท และถ้าหากว่ามีการล็อกดาวน์ออกไปจากสิงหาไปจนถึงกันยายนเนี่ยความเสียหายทางระบบเศรษฐกิจนั้นก็จะต้องมากกว่า 1 ล้านล้านบาทอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับทั้งปีนี้เนี่ยนะคะการเสียหายที่ความเสียหายที่เพิ่มขึ้นขนาดนี้เนี่ยทำให้ภาครัฐเองก็ต้องมีการเตรียมทั้งงบประมาณทั้งการเยียวยาและการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ซึ่งจากประมาณการเอาไว้ในไตรมาส 4 เนี่ยควรจะอัดฉีดประมาณ 500,000 ล้านบาท แล้วก็ไตรมาสแรกของปีหน้าอีก 500,000 ล้านบาทค่ะนี่ก็เริ่มมีการประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูเพราะว่าในส่วนของศบคเองเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมกันนะคะ ว่าอาจจะมีการคลายล็อกกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นหรือไม่หรือว่าจะอย่างไรกันต่อนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ภาคเอกชนและภาคธุรกิจเองเนี่ยเขาก็กำลังรอคอยกันอยู่เพราะว่ามีเสียงเรียกร้องไปนะคะให้มีการคลายกิจกรรมบางกิจกรรมให้สามารถดำเนินการได้นะคะในส่วนของห้างสรรพสินค้าอาจจะให้เปิดได้ในส่วนของส่วนอื่นๆนอกเหนือไปจากซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยค่ะ
ครับ ก็ดูนะถ้ามันไม่ได้ผลนี่รู้สึกว่ายัง คือความจริงล็อกดาวน์เนี่ยก็คิดว่าจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่จะลดลง แต่กลับเพิ่มขึ้นนะฮะก็เลยต้องมาทบทวนเอ๊ะมันถูกทางไหม
ค่ะ
หรือว่าจะเอาให้หนักกว่านั้นอีก ก็คือ ใช้มาตรการแบบที่เข้มข้นขึ้นนะเราไม่รู้ไปถึงขั้นไหนนะครับ
เหมือนปีที่แล้ว
ไม่รู้จะเอาอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วมันได้ผลไหมแต่ว่าที่ประกาศใช้มาเนี่ย ตัวเลขฟ้องว่าไม่ได้ผลนะครับ จะเป็นเพราะว่าเราไม่เข้มงวด
ค่ะ
หรือเปล่า
ค่ะ ก็มีโบรกเกอร์เคยให้เหตุผลไว้นะคะว่าการล็อกดาวน์ของปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วปีที่แล้วนี่คือเราล็อกดาวน์หมดเลยนะคะแต่ว่าปีนี้
อ้าว ครับ
ในส่วนของโรงงานภาคอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยยังเดินหน้าผลิตเพราะว่ามันเป็นส่วนเดียวที่เหลืออยู่ในการที่จะมามีเม็ดเงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ของการแพร่ระบาดของโรงงานขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้ก็เคยมีส่วนที่มีการประเมินการเอาไว้เพราะฉะนั้นทำให้ล็อกดาวน์ในรอบนี้อาจจะไม่ได้เห็นผลเหมือนกับปีที่แล้วค่ะมาดูในเรื่องของรายกลุ่มอย่างที่คุณสุนันท์บอกไปก็คือกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มนอนแบงก์นะคะที่ต้องคนที่ถือใน2กลุ่มนี้อยู่ก็อาจจะต้องร้อนๆหนาวๆแล้วก็ติดตามข่าวสารด้วยนะคะเพราะว่าแบงก์ชาติเองนะคะคุณรณดลนุ่มนวลรองผู้ว่าการสายเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะบอกว่าเดี๋ยวแบงก์ชาติเตรียมจะออกมาตรการจูงใจเพิ่มเติมเพื่อที่จะสนับสนุนให้สถาบันการเงินเร่งดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้ที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิดหลายระลอกทั้งรายย่อยและก็ธุรกิจค่ะโดยจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ในระยะยาวมากขึ้นเพราะว่าบางธุรกิจเนี่ยเราอาจจะต้องมองยาวกว่า
เขายังอยู่
2-3 ปีอย่างเช่นธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรมนะคะส่วนธุรกิจร้านอาหารเนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้เร็วกว่าธุรกิจโรงแรมหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับส่วนท่องเที่ยว แต่ระยะเวลาก็จะขึ้นอยู่กับสภาวะของแต่ละ sector ด้วยนะคะ ซึ่งแบงก์ชาติต้องการเห็นมากกว่านั้นก็คือสถาบันการเงินควรปรับเงินงวดการชำระให้สอดคล้องกับรายได้ของลูกหนี้เพิ่มมากขึ้น โดยทางแบงก์ชาตินะคะบอกว่าสนับสนุนให้สถาบันการเงินเนี่ยปรับโครงสร้างหนี้มากกว่าการพักหนี้ที่เป็นการช่วยระยะสั้นๆเท่านั้น เพราะว่าทั้งหมด มาตรการพักชำระหนี้แล้วเนี่ยลูกหนี้ก็ต้องกลับมาชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเหมือนเดิม แต่ส่วนใหญ่ยังพบว่าการปรับโครงสร้างหนี้ที่ผ่านมายังเป็นการยืดระยะเวลาการชำระหรือพักหนี้ให้สั้นๆน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ชาติอยากเห็นการปรับโครงสร้างที่มีคุณภาพ มีการแฮร์คัทหนี้ลดผ่อนชำระต่องวด แล้วก็ลดดอกเบี้ยด้วยค่ะ โดยมาตรการจูงใจที่จะออกมาเร็วๆนี้นะคะ จะคำนึงถึงผลกระทบต่อทั้งลูกหนี้แล้วก็สถาบันการเงิน โดยจะพยายามให้มีความสมดุลกันมากที่สุด ซึ่งสำหรับมาตรการผ่อนปรนเกณฑ์การจัดชั้นหนี้ที่จะสิ้นสุดในสิ้นปีนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมด้วยค่ะ โดยสถาบันการเงินนะคะ สามารถปรับโครงสร้างหนี้ไปได้เลย ส่วนมาตรการจูงใจก็จะออกมาควบคู่กัน เพื่อให้สถาบันการเงินปรับโครงสร้างหนี้เป็นระยะยาวมากขึ้นค่ะ ส่วนทางด้านคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับสถาบันการเงินนะคะ บอกว่าตอนนี้กำลังหารืออยู่นะคะ เรื่องของการปรับปรุงมาตรการจูงใจให้สถาบันการเงินเร่งปรับโครงสร้างหนี้ โดยปรับเกณฑ์การจัดชั้นหนี้ให้เหมาะสมกับระยะยาวมากขึ้น เพื่อให้แบงก์ไม่ต้องกังวลเรื่องของการตั้งสำรองที่จะเพิ่มขึ้นจากเรื่องของ NPL ขณะที่ลูกหนี้ก็จะยังไม่ตกชั้นเป็นหนี้ NPL รวมถึงเกณฑ์ที่จะสนับสนุนให้แบงก์เนี่ยมีการช่วยเหลือลูกหนี้แบบลดต้นลดดอก ซึ่งต้องพยายามดูแลไม่ให้กระทบกับงบดุลของสถาบันการเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ชาติก็บอกว่าอยากจะให้สถาบันการเงินและลูกหนี้เนี่ยมาตกลงเจรจากันเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ให้ยาวขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของลูกหนี้รายย่อย แล้วก็ SME รายเล็กๆนะคะ อาจจะต้องมองระยะมากกว่า 3 เดือนและ 6 เดือน อย่างน้อยเนี่ยเขาบอกว่ารายย่อยเนี่ยอาจจะต้องมองถึงระยะเวลา 2 ปีนะคะหรือรายใหญ่อย่างธุรกิจโรงแรมเนี่ยอาจจะต้องมองยาวไปถึง 10 ปีเลยค่ะ
หนักนะฮะโรงแรม
ค่ะ
ก็ถือว่า
ก็เนี่ยแหละ
คงมาล้าหลังในการฟื้นตัวนะครับ กว่าจะกลับเข้าที่ทางเนี่ยไม่รู้ใช้เวลากี่ปีนะ หนึ่งโควิดต้องจบ จบแล้วเศรษฐกิจก็ต้องเริ่มฟื้นการท่องเที่ยวเริ่มกลับมานั่นแหละฮะจะกลับสู่ภาวะปกติตอนนี้ก็แบกผมรู้จักคนที่เป็นเจ้าของโรงแรมอยู่หลายแห่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ร้องโอกเลยนะฮะลดจำนวนพนักงานให้ จ่ายใช้จ่ายที่เฉพาะที่จำเป็นจริงๆนะ
ก็ยังแทบจะประคองตัวไม่อยู่เลยนะคะ ถ้าสายป่านไม่ยาวจริงๆ
ตอนนี้แบกหมดนะแต่ว่ามีบางโรงแรมนะครับหลายโรงแรมที่ก็ใช้วิธีอะไรปรับโรงแรมเป็นโรงพยาบาลสนาม
ค่ะ
คือก็เป็นโรงแรมที่รองรับกับผู้ป่วย โควิด
ค่ะ
คือโรงพยาบาลรับไม่ไหวใช่ไหมเขาจัดส่งมาแล้วก็ส่งทีมแพทย์ทีมพยาบาลมาไปดูแถว แถว ซอยนานา สุวิทย์ซอย4โรงแรมแถวนั้นจะเต็มนะครับ
ค่ะ
ก็ลูกค้าจากบำรุงราษฎร์นะครับ
อืมอ๋อลูกค้าชั้นดีค่ะ
ก็ขยับ นะพอนึกออกใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะ อืม
ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมห้องผู้ป่วยไว้มากมายเหมือนโรงแรม เขาเตรียมไว้รักษาเตรียมอะไรนะไปห้องตรวจห้องอะไร
ค่ะ
เตียงผู้ป่วยมีแต่ว่ามันก็จำกัดตอนนี้ลูกค้าที่ป่วยเป็นโควิดมากขึ้น แล้วก็ไม่พึ่งหรือพึ่งไม่ไหว
ค่ะ อืม
กับบริการของรัฐคนที่มีฐานะหน่อยก็จะเลือกไปเอกชน ถ้าเอกชนเนี่ยห้องเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่พอแล้วครับ เขาขยับออกมา
อืม
คือก็ถ่ายมาที่โรงแรมแต่ก็จะมีทีมแพทย์ทีมอะไรต่างไปดูนะ ที่โรงแรม
ค่ะ
ก็ไปดูนะครับแถวตรงซอยนานาเนี่ยโรงแรมแถวนั้นเต็ม
อืม อ๋อก็เป็น Hospitel ไปอะนะคะอา
นะครับนั่นแหละเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะก็หลายๆโรงแรมก็ปรับแบบนี้อะนะคะส่วนใหญ่แต่ก็ตอนนี้ถ้าเอาจริงๆถ้าไปถามเนี่ยนะคะในส่วนของ Hospitel เนี่ยก็เต็มแทบจะหมดแล้วนะคะในส่วนของโรงแรมที่ร่วมกับโรงพยาบาลภาคเอกชนค่ะ
บางโรงแรมเขาก็ไม่เปิดเพราะ
เขารองรับผู้ป่วยจำนวนมาก
โรงแรมระดับสูงๆมากๆเนี่ยบางทีเขาก็กัดฟันนะเขาไม่เปิดเขาก็กลัวเดี๋ยวว่าเชื้ออะไรเนี่ยนะคือไม่ยอมปรับอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บางโรงแรมนะแต่บาง
กลัวว่าจะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าใช่ไหมคะถ้าหลังจากนั้นแล้วกลับมาใช้บริการ
ครับ ครับก็ยังรับลูกค้าทั่วไปอยู่ยังไม่ได้รับแบบผู้ป่วยนะฮะยังไม่ได้ปรับ
ค่ะ
แล้วเล่าให้ฟังพอดีอยู่
ค่ะ
เรามีคนที่รู้จักทำธุรกิจโรงแรมอยู่เขาก็บอกให้ฟัง
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะมาดูในส่วนของภาคธุรกิจที่น่าจะต้องได้รับผลกระทบนะคะก็ถือว่าอยู่ในส่วนของภาคการท่องเที่ยวด้วยอย่างตัว AOT การท่าอากาศยานนะคะเพราะว่าในส่วนของสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็กระทบต่อการบินนะคะและในส่วนของสนามบินเองถ้าหากว่าเครื่องบินไม่บินเนี่ยรายได้ในส่วนค่าธรรมเนียมต่างๆของการบินก็จะต้องหายไปด้วยนะคะ AOT เองก็ได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ปีที่แล้ว 2563 จนถึงปีนี้นะคะเรื่องของผลประกอบการเองปี 2564 นะคะก็มีการประกาศกันออกมาแล้วสำหรับผลประกอบการไตรมาสที่ 3 นะคะมีผลขาดทุนสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทเนี่ย 4,078.47 ล้านบาทขาดทุนเพิ่มขึ้น 39.01% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ขาดทุนสุทธิ 2,933 ล้านบาทขณะที่ไปดูรายได้รวมค่ะอยู่ที่ 1,897.51 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 9.07% นะคะก็จะแบ่งเป็นรายได้อื่นเนี่ย231 ล้านบาทรายได้จากการขายหรือให้บริการ 1,666 ล้านบาทซึ่งในจำนวนนี้เป็นรายได้ที่เกี่ยวกับกิจการการบินเนี่ยสัดส่วน 30% อยู่ที่ 501.92 ล้านบาทค่ะส่วนผลประกอบการในงวด 9 เดือนนะคะของปี 2564 ซึ่งทาง AOT เขาจะนับตั้งแต่ตุลาคม 2563 จนถึงมิถุนายน 2564 มีผลขาดทุนสุทธิในส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทเนี่ย 11,164.54 ล้านบาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 8,048 ล้านบาท เนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยนะคะ 18,096 ล้านบาทค่ะ แต่ว่ามีรายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ 6,363 ล้านบาท หรือลดลงไป 79.59% ค่ะ ก็เป็นส่วนของตัว AOT นะคะ ที่ก็ยังได้รับผลกระทบจากเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ต่อเนื่องอยู่ค่ะ
ครับ AOT นี่แบบ ก็แปลกนะ มีข่าวเชิงบวกที่เดียวราคาหุ้นขึ้นเลยทั้งที่รู้ว่าผลประกอบการยังย่ำแย่อยู่นะ
ค่ะ
เป็นหุ้นแบบว่าต้องถือว่าแข็งนะ ทั้งที่ถ้าเทียบกับหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวตัวอื่นเนี่ย
ค่ะ
เวลาลงรูดเลยนะครับไม่ค่อยฟื้นเลยแต่ AOT เนี่ยลงแล้วแต่ว่าถ้ามีข่าวอะไรเชิงบวกที่เดียวขึ้นเลยนะคือเป็นหุ้นที่พร้อมจะขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสัญญาณโควิดจบแล้วนะเรื่องการท่องเที่ยวจะกลับเนี่ยหุ้นตัวนี้นะ แน่ๆไว้นะ
พร้อมพุ่งแรงเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเห็นสัญญาณก็รีบเข้าก่อนนะ
ค่ะ
สัญญาณว่ามันจะจบโควิดเนี่ย
แต่ว่า
เข้าไปตีตั๋วจองไว้ก่อนได้เลย
ค่ะ
เพราะมันเหมือนหุ้นที่พร้อมจะขึ้นเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังคิดว่าราคานี้ มันก็เป็นราคาที่สูงๆอยู่นะ เพราะมันเทียบ
ค่ะ
PE อะไรไม่ได้แล้วนี่ขาดทุนต่อเนื่อง ครับ
ค่ะมาดูกลุ่มโรงไฟฟ้ากันบ้างนะคะ ที่ก็เรื่องของผลประกอบการก็ยังน่าติดตามนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นหุ้นในกลุ่มที่ผลประกอบการไตรมาสที่2เนี่ยค่อนข้างจะถูกคาดหวังนะคะ ว่ากำไรนั้นจะเติบโตสูงอย่างตัวบีกริมนะคะ ที่ก็จะประกาศงบวันนี้แล้วก็ประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าในส่วนของบล.หยวนต้าเนี่ยเขาเคยรายงานประเมินเอาไว้นะคะว่าไตรมาส 2 ของบีกริมเนี่ยน่าจะมีรายได้ที่ 11,498 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 10% จากไตรมาสก่อนหน้าจากการใช้ไฟฟ้าจากการฟื้นตัวของปริมาณใช้ไฟของโซล่าเวียดนามราว 15% จากไตรมาสก่อนหน้าหลังปัญหาการจำกัดการรับซื้อไฟฟ้านั้นดีขึ้นนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ก็ออกมาแล้วนะคะว่ามีกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่เนี่ยนะคะ 1,022 ล้านบาทหากไม่รวมกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะคะกำไรสุทธิจากการดำเนินงานอยู่ที่ 1,011 ล้านบาทเติบโต 50% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนและเติบโต 56.5% จากไตรมาสก่อนหน้านี้ค่ะ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้รายได้ของบีกิมเติบโตขึ้นมานะคะแล้วก็ปรับตัวขึ้นมานั้นมาจากปริมาณไฟฟ้าที่ขายให้กับลูกค้าอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้น 47.4% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนและเพิ่มขึ้นสู่ระดับสูงสุดที่ 831 กิกะวัตต์ต่อชั่วโมงนะคะจากหลายกลุ่มอุตสาหกรรมหลักเลยโดยเฉพาะกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ยางรถยนต์กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านและกลุ่มก๊าซอุตสาหกรรมควบคู่กับการเชื่อมเข้าระบบของลูกค้าอุตสาหกรรมรายใหม่ตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้า 21.2 เมกะวัตต์ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะคะ นอกจากนี้กำไรสุทธิจากการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นก็เป็นผลมาจากการเปิดดำเนินกิจการเชิงพาณิชย์ของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในกัมพูชา และการเพิ่มประสิทธิภาพโรงไฟฟ้าบริษัทอมตะบีกริมพาวเวอร์ 1 ด้วยค่ะนี่ก็เป็นผลประกอบการนะคะ ก็ดูเหมือนว่าในส่วนของหุ้นบีกริมเองเนี่ยก็จะปรับตัวรับเรื่องของผลประกอบการมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าโบรกเกอร์เองเนี่ยเขาก็ประเมินเรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ของบีกริมออกมาค่อนข้างจะดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยมันจะมี sell on fact ออกมาในตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ
ครับโรงไฟฟ้าที่เด่นๆนะฮะตอนนี้ก็ ไม่มีใครเกินกราฟครับ
ค่ะอันนี้มีปัจจัยส่วนตัวนอกเหนือจากเรื่องของผลประกอบการเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะมาปิดท้ายช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตลาดหุ้นอเมริกาสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ดาวโจนส์เองเนี่ยนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะในกรอบแคบๆค่ะ 14.88 จุดนะคะหรือ 0.04% ขณะที่ดัชนี S&P 500 นะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 13.13 จุด และก็ NASDAQ ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้น 51.13 จุดนะคะก็ปิดปรับตัวบวกเมื่อคืนนี้แต่ว่าดาวโจนส์กับ S&P ถึงแม้ว่าจะบวกในกรอบแคบๆแต่ก็ถือว่าปิดทำนิวไฮติดต่อกันเป็นวันที่ 3 ขานรับแรงซื้อกลุ่ม Healthcare แล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีรวมทั้งตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐที่ปรับตัวลดลงในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะคะเมื่อคืนนี้ส่วนใหญ่ปิดในแดนบวกยกเว้นลอนดอนที่ปรับตัวลดลงเพราะถูกกดดันจากหุ้นริโอทินโตนะคะซึ่งร่วงลงหลังจากขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วก็หุ้นในกลุ่มพลังงานก็ปรับตัวลงด้วยหลังสำนักงานพลังงานสากลหรือ IEA ระบุว่าการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าทำให้ความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกชะลอการฟื้นตัวแต่ว่าฝรั่งเศสปิดปรับตัวบวกได้นะคะ 24.48 จุดเยอรมันบวกขึ้นมา 111.42 จุดค่ะจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะคะได้แรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทประกันและก็กิจการการควบรวมกิจการของบริษัทค่ะ ส่วนทางด้านราคาน้ำมันนะคะเวสเท็กซัสเมื่อคืนนี้ลงไป 16 เซนต์ค่ะปิดที่ 69 เหรียญ 9 เซนต์นะคะขณะที่เบรนท์ก็ลงไป 13 เซนต์ค่ะปิดที่ 71 เหรียญ 31 เซนต์ทองคำเมื่อคืนนี้นะคะก็ปรับตัวลดลงไป 1 เหรียญ 50 เซนต์ค่ะหรือ 0.09% ปิดที่ระดับ 1,751 เหรียญ 80 เซนต์ต่อทรอยออนนะคะก็สำหรับทองคำนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราก็จะกลับมาดูเพราะว่าก็มีทิศทางแล้วก็แนวโน้มนะคะว่าถ้าหากว่าราคาเนี่ยปรับตัวลงเนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางขาลงหรือเปล่านะคะ สำหรับทองคำในช่วงนี้ค่ะ
ครับ อืม มาดูของเรานะฮะ
ค่ะ
ของเราดัชนีเรา เมื่อ
สักครู่ค่ะ
วันพุธนะฮะเมื่อวานนี้เราหยุด1
ค่ะ
วัน เปิดมาก็ไม่มีอะไรนะครับเมื่อวาน
ค่ะเมื่อวาน ใช่ใช่เมื่อวานเราก็รายงานไปแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้เราจัดรายการเพราะว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เราก็ปรับตัว ก่อนหน้านี้วันพุธ
ดูพื้นบ้าน ฮะ
ค่ะ
ดูพื้นบ้านย่านเอเชียนะครับ นิเคอีนะครับ ก็บวกไปเพียง27จุด ตลาดหุ้นฮ่องกงดัชนีห้างเส็งลบไป84จุด ที่จีนนะครับลบไป4จุดแล้วก็เพื่อนบ้านย่านเอเชียหนึ่งก็บวกลบค่ากันในกรอบแคบๆนะครับ ไม่ได้มีนัยยะไม่ได้มีปัจจัยชี้นำฟิวเจอร์ดาวโจนส์ก็บวกไปไม่กี่จุดนะเมื่อกี้ดูสักบวกสัก4จุดนะครับฟิวเจอร์
ค่ะ
ก็ถือว่านิ่งมากนะฮะเราตลาดหุ้นทั่วโลกแกว่งตัวในกรอบแคบๆก็คงเช่นเดียวกับเรานะครับแต่แนวโน้มในเราขาลง มากกว่า แรงโน้มถ่วงเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวก็สักครู่จะเปิดการซื้อขายแล้ว
ค่ะ พักกันสักครู่ก่อนละกันค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูนะคะเรื่องของทิศทางตลาดหุ้นราคาทองคำแนวโน้มแล้วก็รวมถึงค่าเงินบาทที่ตอนนี้เริ่มกลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ